สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้พี่บ่าวอยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ของ ถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ ทอดยาวไปตามหมู่บ้านในอำเภอศรีสมเด็จนะครับ ผ่านมาทางนี้ก็เลยอยากจะรีวิวถนนให้ทุกท่านได้ชมกันว่าถนนตาม หมู่บ้านแยกตามหมู่บ้านเป็นอย่างไร นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้พี่บ่าวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มาดูนะครับเป็นถนนช่วงนี้ยังอยู่ในถนนลาดยางเป็นถนนที่ไม่มีชื่อนะครับ เป็นถนนที่ไม่มีชื่อ ผ่านทั้งชุมชน นะครับ ผ่านทั้งป่า นะครับ เป็นผ่านหมู่บ้านผ่านป่า เป็นถนนคอนกรีต2เลนนะครับ ถนนคอนกรีต2เลน ซึ่งพัฒนาโดยองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับก็เป็นเทศบาลนะครับของเทศบาลศรีสมเด็จ นะครับ พัฒนาเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ทอดยาวจากตัวอำเภอนะครับ ไปยังหมู่บ้านต่างๆ ก็ไปดูครับว่าถนนแห่งนี้จะ ทอดยาวไปถึงไหน นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับที่ ดูสวยงามนะครับ ดูสวยงาม ไปตามท้องไร่ทุ่งนานะครับ เป็นถนนที่พัฒนาไปตาม ทุ่งนาต่างๆ นะครับ จะมีทั้งป่ามีทั้งสวน ของคน ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ ต่อด้วยเข้าสู่ตำบลสวนจิกนะครับ พื้นที่ของตำบลสวนจิกเป็นถนนลาดยาง2เลนเช่นกันนะครับ อยู่ในตำบล อยู่ในเทศบาลของศรีสมเด็จก็จะเป็น ถนนคอนกรีต พอเข้าพื้นที่ของตำบลสวนจิก ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ2เลนเช่นกัน ก็เรียบนะครับ ถนนเรียบ แต่ไม่มีไฟส่องสว่าง นะครับ ไปตามถนนหนทาง ตามท้องไร่ทุ่งนา นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ดู การพัฒนาของ เมืองไทยของเราไม่ว่าจะเป็น ในตัวเมืองหรือต่าง ชนบทนะครับว่าการพัฒนาเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา ในการไปทำไร่ไปทำนา นะครับ ก็จะมีบางจุดที่เป็นชุมชนด้วยนะครับ ผ่านมา ก็เป็นความภาคภูมิใจของเจ้าของพื้นที่นะครับที่ สามารถพัฒนาเส้นทางการ ติดต่อสื่อสารกัน นะครับทางรถยนต์ได้สะดวกรวดเร็ว นะครับ พอผ่าน เข้ามาตรงนี้ก็มาถึงชุมชนนะครับก็เป็นชุมชน เป็นหมู่บ้าน นะครับเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน นะครับก็อยู่ใน ชุมชนก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ทุกซอก ตอกซอยนะครับ ก็จะเป็นคอนกรีต ของแต่ละหมู่บ้านนะครับหรือไม่ก็จะเป็นลาดยาง นี่คือถนนใน ชนบทบ้านชนบทนะครับของเมืองไทยในภาคอีสานของเรานะครับถนนก็จะประมาณนี้ โดยทั่วไปแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายสะดวกไปมาสะดวกนะครับเพราะว่าถนนหนทางก็จะอยู่ในขั้นที่ใช้ได้ นะครับแม้ว่าจะเป็นถนน ไม่ใหญ่มาก นะครับเป็นถนน สองเลน ครับเหมาะในการสัญจรไปมาติดต่อกันได้ นะครับ ก็ยังเป็นถนนคอนลาดยางอยู่นะครับตอนนี้ลาดยางอยู่ สองข้างทางจะเป็น ทั้งสวนทั้งทุ่งนานะครับนานๆก็จะเจอชุมชนเจอหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยวนี้คนภาคอีสานนะครับนิยมกันออกมาอยู่ตาม ทุ่งนา นะครับมาสร้างบ้านสร้างเรือน เป็นที่พักผ่อนนะครับแบบส่วนตัวส่วนตัวก็จะมาสร้างกันนะครับ จะทำกิจการ อยู่ข้างนอก ออกจากชุมชนมาก็เยอะนะครับอยู่ในชุมชนก็ยังมีอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าในชุมชนอีกหนึ่งชุมชน นะครับ เส้นทางนี้ก็จะยาวไปเรื่อยๆนะครับมาแล้วยังไม่มี ถนนแดง นะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตที่ใช้ติดต่อกันไปมานะครับ มาถึงตรงนี้พี่บ่าวก็จะ เลือกที่จะเลี้ยวซ้าย นะครับ ไปดูว่าออกจากถนนเส้นนี้ถนน เส้นทางจะเป็นอย่างไรยังดีอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ยังเป็นถนนลาดยาง นะครับ อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน นะครับพอออกจากชุมชน ก็มาเป็นถนนคอนกรีต2เลน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ลาดยางก็ถนนคอนกรีต นะครับซึ่งแต่ละองค์การ บริหารส่วนตำบลแต่ละตำบลก็จะดูแลในพื้นที่ของตัวเอง นะครับ งบที่ได้ก็จะได้จากทั้งชุมชนบ้างได้จากรัฐบาลบ้างนะครับ เอามาแบ่งสรรปันส่วนมาพัฒนากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความโชคดีของคนไทยนะครับที่มี งบประมาณในการพัฒนา นะครับ ก็จะมีทั้ง ถนนคอนกรีตมีทั้งไฟฟ้านะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของ ท้องไร่ทุ่งนา นะครับ ต่อจากคอนกรีตก็จะมาเป็นลาดยางนะครับก็ดูความสวยงามนะครับ ถนนทุกซอกทุกตอก ซอกซอยนะครับได้รับการพัฒนา จะ เป็นการพัฒนาระหว่างหมู่บ้าน หรือจะเป็นภายใน ชุมชนภายในหมู่บ้านก็เช่นเดียวกันนะครับทุกซอกทุกซอยก็จะ ถ้าไม่ลาดยางก็จะเป็นถนนคอนกรีต นะครับ นี่คือถนนของเมืองไทยในภาคอีสาน นะครับ เดี๋ยวแทรกเข้าไปตามซอยหมู่บ้านนะครับ ซอยหมู่บ้านจะเป็นอย่างไร ก็ยังเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่คือซอยในระหว่างชุมชนนะครับ แต่เป็นถนนคอนกรีตบ้าง ลาดยางบ้าง แล้วแต่ อบต. แต่ละอบต. จะใช้คอนกรีตหรือว่าใช้แบบลาดยางนะครับ ก็แสดงว่าถนนเส้นนี้ก็ทะลุออกไปนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่คือถนนในเมืองไทยนะครับ ในภาคอีสานก็เลยวันนี้ได้มารีวิวถนนเส้นทางต่างๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ไม่มีชื่อถนนนะครับ ไม่มีชื่อถนน รู้แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทั้งสองตำบล ก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ละครับ เจอกันใน EP ต่อไป ขอบคุณที่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้พี่บ่าวนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ